สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาแชร์ไอเดียเป็นเมนูทานเล่นหรือว่าเป็นของว่างนะคะ คือพิซซ่าเวียดนามค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆมีแผ่นแป้งเวียดนามนะคะ ก็ให้ลองมาทำสูตรนี้วิธีนี้กันดูค่ะ ทำง่ายมากๆนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงที่เพื่อนๆต้องเตรียมอะไรกันบ้างเรามาดูกันค่ะ ที่เพื่อนๆต้องใช้นะคะ ก็จะมีแผ่นแป้งเวียดนามมาม่าจะใช้เป็นแผ่นใหญ่แบบนี้นะคะ เพื่อนๆหาซื้อได้ตามออนไลน์นะคะ หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะ จากนั้นจะมีไก่รวนนะคะ มาม่าจะนำไปรวนนะคะ ใส่พริกไทยแล้วก็ซีอิ๊วเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้มีรสชาตินะคะ แล้วก็จะมีปูอัดค่ะ หั่นฝอยนะคะ ฮอทดอกหั่นฝอย หมูหยอง ต้นหอมซอย พริกไทยป่น แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็จะมีมอสซาเรลล่าชีสค่ะ เพื่อนๆปรับเปลี่ยนนะคะ เป็นชีสชนิดใดก็ได้ค่ะ จากนั้นเราจะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้มาม่าจะใช้กระทะนะคะ ในการทำขนมค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ทาน้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยค่ะ เวลาเรานำแป้งของเราลงไปนะคะ จะได้ไม่ติดค่ะ จากนั้นนะคะยังไม่ต้องเปิดแก๊สนะคะ ให้เพื่อนๆนำแผ่นแป้งลงไปก่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ มาม่าใช้หนึ่งฟองนะคะ หรือว่ามากน้อยแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ จากนั้นก็เกลี่ยไข่กระจายให้ทั่วค่ะ เพื่อให้แป้งของเรานะคะ เริ่มนิ่มตัวค่ะ พอใส่ไข่ไก่นะคะ กระจายเริ่มทั่วได้ดีแบบนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆเปิดแก๊สไฟอ่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะมาโรยต้นหอมซอยลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็คนๆนะคะ เพื่อให้ต้นหอมและไข่ไก่ของเราเนี่ยเข้ากันดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาใส่ไก่รวนของเราตามลงไปค่ะ เกลี่ยไก่กระจายให้ทั่วแผ่นนะคะ จากนั้นก็จะตามด้วยฮอทดอกค่ะ จากนั้นมาม่าจะใส่ปูอัดลงไปค่ะ แล้วปรุงเพิ่มนะคะด้วยพริกไทยป่น จำนวนไส้นะคะ อยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่เลยค่ะ ชอบมากน้อยนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ จากนั้นมาม่าจะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปหรือว่าซอสพริกก็ได้นะคะ ตามด้วยมายองเนสค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบให้มีรสชาติมากกว่านี้นะคะ ในขั้นตอนแรกตอนใส่ไข่ก็ให้ใส่ซอสหรือว่าซีอิ๊วขาวลงไปได้ก่อนเลยนะคะ จากนั้นพอรอจนแป้งของเราเริ่มเหลืองกรอบนะคะ แล้วก็สุกดีแบบนี้นะคะ ก็พับขึ้นได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ดูน่าทานมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำแผ่นต่อไปกันค่ะ แผ่นนี้มาม่าจะใช้แบบใส่ชีสนะคะ ก็ให้เพื่อนๆใส่ไข่ไก่ของเราลงไปก่อนค่ะ กระจายไข่ของเราออกให้ทั่วๆนะคะ เสร็จแล้วใส่ปูอัดค่ะ แล้วใส่พริกไทยป่นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ แล้วใส่มอสซาเรลล่าชีสลงไปค่ะ ชอบชีสมากๆก็ใส่มากๆนะคะ หลังจากใส่ชีสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดไฟอ่อนอยู่นะคะ ให้เพื่อนๆปิดฝาค่ะ เพื่อให้ชีสของเราเนี่ยเริ่มละลายนะคะ พอชีสละลายแผ่นแป้งของเรากรอบได้ที่แล้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็ราดซอสลงไปนะคะ ตามด้วยมายองเนสเหมือนเดิมเลยค่ะ มาม่าจะโรยด้วยผงออริกาโน่เล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมด้วยค่ะ ตักขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาม่าก็จะตัดแบบพิซซ่าเลยค่ะ ตัวส่วนของไส้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถปรับเอานะคะ เอาแบบที่ชอบเลยค่ะ จะใส่เป็นอะไรก็ได้นะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดู ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกเมนูต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ